2 เฟสกัน
이 늙은이는 무슨 일로 찾아온 겐가?
อ๋ออันนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งออกแนวทะเลทราย เลือกหมวกฮะ เหมือนเดิมฮะ ผมเน้นขีเป็นหลัก มี quest หน่อยมา2 quest
집중이 부족해요.
เหมือนก็ไม่ต้องรับกับ NPC ฮะก็คือมันจะโผล่ขึ้นมาให้เรารับเอง แล้วผมกดผิดปิด quest ไปแล้วอ่ะอ๋อนี่โอเคมันเด้งมาใหม่โอเค quest ที่4เด้งมาแล้วฮะนี่
무 한 사냥터는
สอนอะไรฮะ
한 장소에 머무르며 몬스터를 사냥하 여 레벨을 올리고 장비를 구입 할 수 있는 장소입니다.
รับ secondary money hunting ground อ๋อก็คือมันจะเป็นเหมือนกับไอ้นี่ฮะ คล้ายๆกับว่าเราทำ quest ประจำเมืองแล้วมันก็จะได้แต้มมาเราก็จะเอาแต้มพวกนี้ไปแลกของคือมันเหมือนเทล่าแหละระบบเนี้ย <laughs> คือเราก็ทำ quest ประจำวันของแต่ละเมืองเพื่อที่จะได้ไปแลกของเทพๆใช้เวลาหลายหลายวันเหมือนกันนะ บาง item บางอันนี้ใช้เป็นเดือนเลย นะพวกชุดเกราะเทพๆอะไรเงี้ยนะ โอเคเขาบอกให้สนทนากับ เราไป quest ไหนดีวะเนี่ยไป quest นี้ก่อนแล้วกัน มันให้ย้อนกลับไป อ๋ออันนี้มัน map ทางเข้าทางออกทางเดียวโอเคงั้นเคลียร์ quest map นี้ก่อนก็ได้เนี่ย
워크지 가 등록되었어 요.
quest ประจำวัน
안녕하세요.
Hunting Outpost
무슨 일이세요?
ดูนี่ก่อน ยังไม่มีของอะไรมาใหม่ ขายของนะของเยอะ
내가 파는 물건은 모두 좋은 것들 뿐이라고.
นี่ทำซ้ำ รวบรวม Goblin Treasure โอเค
완벽 한 논리란 사실 모순이죠.
อันนี้เราน่าจะโอ้เราไปได้หลายที่แหละ โอเคนะครับระหว่างนี้ ผมกำลัง craft ของอยู่ผมมาเดินผ่าน NPC ตัวหนึ่งชื่อ Homeward นะ Homeward Guide นะครับตัวนี้คือนะครับเอาไว้บันทึกจุด save กลับบ้านนั่นเองนะจะมี quest หนึ่งนะครับที่จะบังคับให้เรา นะครับสร้างบันทึกจุด save แล้วก็กดกลับ save นะฮะก็ต้องคุยกับตัวนี้ก่อนนะ Homeward Guide นะครับซึ่งจะมีอยู่ทุกๆเมือง นะฮะ ก็บันทึกก่อน
기환 지가 등 록되었어 요.
นะพอบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยก็กดปุ่มเนี่ยฮะ return นะครับมันก็จะกลับมาที่เมืองนี้โดยอัตโนมัตินะครับถ้าเกิดไม่มี return ทำไงนะกดปุ่ม K ฮะ return skill นั่นเองนะปุ่ม K return จะอยู่ตัวนี้เลยฮะเป็นรูปลูกศรย้อนกลับ อันก็จะทำให้ผ่าน quest นี้นะฮะไปได้นะครับ โอเควันนี้ผมลุยต่อแล้วกันนะ มี quest ประจำวันด้วยนะ นี่เมืองนี้พอดีผมแวะกลับมาพอดีก็อย่างที่บอกแหละว่ามันก็จะ ได้ พวกชื่อเสียงอะไรเงี้ยเพื่อเอาไปแลกของนะฮะ นี่ต้องเวล15ก่อนเนี่ย ไม่เป็นไรไปก่อน warp กลับไปที่เดิมก่อน มี quest อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปส่ง quest ก่อน เฮ้ยแล้วพี่ไม่พาไปล่ะ ต้องกดให้โดนBeamster Village นะไปส่ง quest ก็ดีเหมือนกันนะมันจะบอกด้วยว่า warp ไปตรงไหนมีส่ง quest ที่ไหนบ้างใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเรา save ไปที่นี่ก็แล้วกันนะหาคนชื่อโฮมก่อนอยู่ไหนวะ นี่ไงโฮมวัดกิวนะฮะกายโทษที จริงๆ quest ก็คือจากตัวนี้แหละมันให้ทำที่นี่นะพอดีผม
귀환지가 등록 되었어 요.
อย่างที่บอกว่าผมมั่วนะกว่าจะมาเจอโอเค warp ไปที่อื่นต่อ มี2 quest แต่อันนี้ไปไม่ได้ฮะก็ต้องมาอันนี้ก่อนค่อยเดินไป
내가 파는 물건은 모두 좋은 것들 뿐이라 고.
ได้แต้มมา10แต้ม อ๋อมันเป็นไม่ใช่ quest ประจำวัน quest ทำซ้ำนะทำซ้ำได้ผมรับไว้ด้วยกัน ก็จะได้แต้มกิลมาไม่ใช่แต้มมาก็เนี่ยเห็นนะเขาจะเอาไปซื้อได้นะครับ ตอนนี้เรามีแต้มอันนี้เท่าไหร่เนี่ย ดูได้ที่ personal มี 11 แต้มนะฮะ ไม่เป็นไรค่อยๆไล่ทำไป ผมไปส่งมอบของอ๋อเข้าใจละคือเมืองนี้ไม่มี quest อะไรเลยนี่หว่ามีแต่เนี่ย quest ที่ เอาให้ได้ของนะฮะ เดี๋ยวผมเช็คของใหม่ก่อนเฮ้ย ไม่ได้ตีใครนี่หว่า ใช้อย่างละ44ตีหลายรอบเหมือนกันนะครับเนี่ยถึงจะได้ของครบ
안녕하세요.
ได้10โหต้องตีเป็น10รอบเหมือนกันนะถึงจะได้ เอ้ย ฆ่าหลายตัวเหมือนกัน ถ่ายสักรอบผมไปที่อื่นดีกว่า แลกอะไรก็ยังไม่ได้ มันต้อง44ต้องผ่าน quest อย่างน้อย5รอบ ถึงจะแลกของได้ โอเคหลังจากที่ผ่าน quest มา 4-5 รอบแล้วก็ขี้เกียจทำแล้วเดี๋ยวจะไปทำ quest อื่นต่อ ก็มาดูว่าของที่แลกจาก
내가 파 는 물건 은 모두 좋은 것들 뿐이 라고.
ชื่อเสียงนะฮะ มันจะดีกว่าแบบธรรมดายังไงพอดีผมแลกได้แค่นี้นะ necklace หรือ earring นะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมขาดอะไรขาย earring นะผมแลก earring มานะครับก็ต้องสุ่ม buff นะฮะเลเวล17เลเวล15ถึงสุ่มใส่ได้ก็ไม่เป็นไรแลกมาก่อน แล้วก็ลองส่องดู
아이템 감정이 완료되었어요.
คิดอทนะครับดอทคิดอทก็ ไม่รู้จะเทียบยังไงเพราะว่าต้องหาของที่เลเวลใกล้เคียงกันมาเทียบนะโอเค กลับไปทำ quest หลักก่อนนะเสียเวลามาเยอะแล้ว <laughs> มีทางเลือกโจมตีเรา ใช้ buff พยายามใช้ buff เรื่อยๆเพราะว่ามัน cooldown มันลดลงแล้วมันทำให้เราโจมตีเร็วขึ้นอะไรเร็วขึ้นด้วย ช้าช้าต้องรอเสื้อเข้าก่อน โอ้ผมว่าผมมาเล่นอีกทีกลางคืนดีกว่า น่าจะ work กว่าเล่นตอนนี้โอ้โหโคตร lag เลยเมื่อวานยังไม่เท่านี้ โอเคก็ เจอกันตอนคืนแล้วกัน นี่ไม่ไหว lag มาก